จบนะความยิ่งใหญ่แฟชั่นโชว์กลับมาแล้วที่เมืองไทย
ใช่ครับก็ว่ามันเป็นเป็นเกียรติสำหรับประเทศเรามากเลยครับที่ทางหลุยส์วิตตองเลือกประเทศเราเป็นประเทศที่สาม แป๊บนึงจะไม่ยังไม่เปิด
เออรักพี่โอตรงนี้
อ้าวกดมิวทำไม
เออรักพี่โอตรงนี้
ได้ได้ได้แทนมาริโอ
ไม่เป็นไรครับ
อ่ะพี่โออีกทีค่ะ
เริ่มจากความยิ่งใหญ่กลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากโควิดเริ่มคลี่คลาย
ครับก็ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมว่าเป็นประวัติศาสตร์สำหรับประเทศไทยเลยครับที่เอ่อประเทศเราเป็นประเทศที่สามในโลกเลยครับที่ได้มีโอกาสที่เอ่อ Men for Winter สองพันยี่สิบสอง ของหลุยส์วิตตองมาจัดที่นี่ครับ
แล้วเป็นคอลเลคชันสุดท้ายด้วยเป็นไงบ้าง
ของ
เป็นคอลเลกชันสุดท้ายของ Virgil ด้วยนะครับซึ่งก็ผมเองก็เป็นแฟนคลับแล้วก็เป็นคนที่ชอบงานของ Virgil อยู่แล้วครับก็ยิ่งเป็นเกียรติเข้าไปอีกแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มา
อ่า
มาดูโชว์ครั้งนี้ครับ
เราคาดหวังไหมครับว่าการการโชว์ครั้งนี้จะมีอะไรพิเศษเนี่ยสำหรับการจัดที่เมืองไทย
เซอร์ไพรส์เราอะไรอย่าง
มีแน่นอนครับเพราะว่าคอลเลกชันของ
เซอร์ไพรส์
Virgil เนี่ยเซอร์ไพรส์เราทุกๆครั้งอยู่แล้วครับครั้งนี้ก็ไม่ต่างกันแน่นอนครับ
อืม
รูปแบบมันจะเหมือนต่างประเทศไหมครับคิดว่า
รูปแบบเนี้ยเหมือนกันแน่นอนครับเพราะว่าเอ่อจริงๆเหมือนกันทุกประเทศครับ
อ่า
จริงๆพี่โอก็สายแฟร์อยู่แล้ว
เออ
สายแฟร์สิครับโอ้สายแฟร์ครับผม
เออเนี่ย
นี่ค่ะ
ถูกใจเลยอย่างนี้
เนี่ย
ครับ
ถูกใจเราเลยเจอ
คอลเลคชันนี้เป็นไงครับคาดคาดหวังความคาดหวังคอลเลคชัน
ถูกใจครับเพราะว่าโอเองก็เป็นคนชอบพวก streetwear อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็ Virgil งานของเขาก็จะเป็นงานแบบครีเอทีฟเป็นอะไรที่สร้างสรรค์เป็นแนว street อยู่แล้วซึ่งโอก็ชอบครับ
ทีนี้กับงาน
ถูกใจแน่นอน
เออกับงานแฟชั่นต่างประเทศอะไรเงี้ย
ทีนี้เริ่มกลับเข้ามายัง
ปีนี้จะได้ กลับได้ไปหรืออะไรไหม
จะได้กับ
ได้ไปครับเดี๋ยวคงเขาเขาคงจ้างไป ผมก็รออยู่
มี
<laughs> เรา
ครับผม
มีมีเรื่อง
อยู่
คือเราพร้อมแหละ
เพิ่ม
เราพร้อมที่จะเดินทางแล้วใช่ไหม
เราพร้อม
พร้อมพร้อมเดินทางตลอดครับแต่ขอถ่ายละครก่อนแป๊บนึงครับผม
จริงๆมีมีเริ่มติดต่อมาบ้างเลยอะ
ก็มีครับมีมีติดต่อมาบ้างครับ
เป็นประเภทไหนส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแฟชั่นเป็นอะไรเงี้ย
จริงๆตื่นเต้นที่จะได้ออกนอกประเทศเหมือนกันใช่ไหมเพราะโอก็ไม่ได้แบบไปไหนเลย
ใช่ครับไม่ได้ไปไหนเลยครับ ครับไปได้หรือเปล่าครับ
ไปได้
ไปได้แล้วต้องไปกันหมดเลยเหลือแต่
ได้ตอนนี้ไปได้แล้ว
ต้อง working visa ก่อน
โอแล้วแหละ อ๋อ
อ่า
วีซ่าหมดเหรอหรือยังไง
วีซ่าไม่หมดแต่ว่าต้องเป็น
อ๋อ
working ไง
working ใช่
เราไม่ได้กังวลกับสถานการณ์อะไรใดๆแล้วใช่ไหมคะ
กับสถานการณ์แล้วใช่ไหมหรือยังไง
จริงๆก็แอบมีกังวลบ้างครับแต่เราเราก็พยายามแบบเอ่อดูแลตัวเองแล้วก็พยายามแบบให้ปลอดภัยที่สุดอะครับ
อืม เออถ้าไม่ใช่ทำงานอะ
อยากไปเที่ยวครับแต่ว่าช่วงนี้ก็งานก็ที่ค้างอยู่ก็ค่อนข้างเยอะก็ต้องเอาให้เสร็จก่อนครับ
คิดว่าจะปิดจ็อบได้เมื่อไหร่
ละครจบแล้วไปเลยไหม
ปิดจ็อบเมื่อไหร่น่าจะ สิ้นปีนี้ครับ
โอ้
ครับ
โอ้โหอีกครึ่งปีเลยนะ
ก็อีกครึ่งปี
ครับพี่
ก็กัดฟันไป
ครับสู้ครับ
เออ
โอเคเนาะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
เปิด
ถ่ายรูป
ะ
ไมค์หรือเปล่า
ก่อนนะ